คำว่าตายยังไงให้โลกจำเนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรเหมาะสมจะใช้ไปกับการตายของเหล่า 12 สาวกผู้ที่สนิทกับพระเยซูอีกแล้วละมั้งครับ ที่แต่ละคนเนี่ยบอกเลยว่าสุดๆจริงๆ คือสาวกของศาสนาอื่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะออกไปเผยแพร่ศาสนาแล้วก็แก่ตายป่วยตายอะไรกันไปใช่ไหมแต่ไม่ใช่กับสาวกของพระเยซูคริสต์ครับ ที่ก็ต้องมีเรื่องการตายแบบโหดสลัดให้ได้น่าจดจำกันทุกคนเลย ซึ่งถามว่าทำไมสาวกเหล่านี้ต้องตายแบบโหดๆด้วยแล้วสาวกแต่ละคนเขาเคยทำอะไรกันบ้าง เราก็มาฟังกันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary กันเลยครับ รายการที่จะนำประวัติศาสตร์ที่น้อยคนจะสอนในห้องเรียนเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันเอง ซึ่งก่อนจะไปเล่ากันนะครับ อันนี้แอดก็ต้องขอทำความเข้าใจเพื่อป้องกันการดราม่ากันก่อนเอาไว้นิดนึงสำหรับใครที่มาฟังแล้วเป็นคริสเตียนนิกายโปรเตสแตนต์ทั้งหลายแหล่นะครับก็อย่าเพิ่งสะดุ้งว่าเฮ้ยทำไมข้าก็เป็นคริสเตียนมาตั้งแต่นานยังไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้มาก่อนเลย นั่นก็เพราะว่าไอ้เรื่องการตายของเหล่าอัครสาวกต่างๆนะครับมันไม่ได้มีเขียนอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลยังไงล่ะแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของชาวคริสต์นิกายคาทอลิกกันนะครับที่เขาจะให้ความสนใจมากของนักบุญแต่ละคนครับว่าจะตายยังไง ซึ่งเอาจริง ๆ มันก็เป็นผลมาจากเรื่องการเมืองอย่างนี้แหละ เพราะว่าในสมัยก่อนยุคกลางยุคมืดนะครับเขามักจะเน้นสอนให้ผู้คนเนี่ยหันมาเชื่อพระเจ้าแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวครับที่ถ้าหากว่าใครเชื่อขนาดที่ยอมสละชีวิตตนเองแล้วก็คนคนนั้นนะครับก็จะได้แบบเป็นคนดีมากๆเลย ดังนั้นนะครับพวกเขาก็เลยต้องพยายามหาเรื่องราวของนักบุญขึ้นมาครับให้มันมีจบแบบไม่สวยสักลายนี่แหละ เพื่อที่จะบอกว่าเห็นไหมนักบุญเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ยังยอมตายเพื่อพระเจ้าเลย โดยบางคนนะครับก็โดนตายแบบโหดๆครับโดนตัดเต้าบ้าง โดนถลกหนังบ้างจับไปทรมานบ้าง ก่อนที่จะตายแล้วมันได้โชว์อภินิหารขึ้นมานะครับอย่างเช่นแบบมีนกบินออกมาจากคอที่โดนตัด หรือว่าแบบโดนเผาซากอะไรไปแล้วซากไม่ไหม้เนี่ยแหละ เพื่อจะให้คนโบราณนะครับรู้สึกวู้ว้าวแล้วก็อยากจะบำเพ็ญตนให้ได้กลายเป็นนักบุญแบบนี้บ้าง แต่ถ้าว่าทางฝั่งของโปรเตสแตนต์นะครับก็จะไม่มีความเชื่อแบบนี้เนื่องจากว่าความเชื่อหลักๆของพวกเขาเนี่ยจะอยู่แค่ตามข้อความที่พระคัมภีร์ไบเบิลได้เขียนเอาไว้เท่านั้นนะครับถ้าอะไรไม่ได้สอนเนี่ยก็จะไม่สนใจ ซึ่งถึงแม้ว่าเรื่องราวการตายของนักบุญแต่ละคนมันจะเกิดขึ้นจริง แล้วมันอาจจะอนาถจริงๆนะ แต่ว่าด้วยความที่มันไม่ได้ถูกเขียนอยู่ในพระคัมภีร์เนี่ยชาวโปรเตสแตนต์ทั้งหลายแหละนะครับก็เลยตีความว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญไม่ใช่แก่นหลักที่พระเจ้าอยากให้คนรู้ คือถึงแม้ว่าจะจริงแล้วยังไงล่ะพระเจ้าก็ให้เราสอนว่าไปรักคนทุกคนแล้วก็นำคนมาหาพระเจ้าไม่ได้สอนให้คนเขาแบบต้องเชื่อในเรื่องความตายอะไรแบบนี้ซะหน่อย เอาเป็นว่าเราพอจะเข้าใจรายละเอียดความแตกต่างระหว่างศาสนาคริสต์สองนิกายนี้กันแล้วใช่ไหมฮะซึ่งหนึ่งในนักบุญหรือว่าอัครสาวกทั้ง 12 คนของพระเยซูที่ได้ถูกเขียนเรื่องราวการตายลงในพระคัมภีร์นะครับจริงๆแล้วมันก็มีเพียงอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นครับนั่นก็คือนักบุญเจมส์ผู้อาวุโสหรือว่าท่านทูตยากอบนะครับ ที่ในพระคัมภีร์เนี่ยได้เขียนเอาไว้ว่าท่านได้โดนบั่นหัวแหลกจากดาบโดยกษัตริย์เฮโรดโหดสลัดครับนอกจากนั้นเรื่องราวของคนอื่นๆก็จะเป็นเรื่องราวที่อยู่นอกพระคัมภีร์หมดเลยเอาเป็นว่าเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าว่าแต่ละคนนี้เนี่ยเขาได้ตายกันยังไงบ้างนะฮะที่เพื่อจะให้เข้าใจและเพื่อนๆแต่ละคนได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับแอดก็จะขอเล่าตามลำดับภาพวาดพระกายหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูที่ได้ถูกวาดโดยลีโอนาร์โด ดาวินชีก็แล้วกันนะนึกออกไหมเป็นภาพที่พระเยซูกำลังนั่งอยู่แล้วมีโต๊ะแบบยาวๆนั่นนะโดยเริ่มจากคนแรกทางซ้ายสุดนะครับนักบุญบาโทโลมิวหรืออัครทูตที่ไม่ค่อยมีเรื่องราวพูดถึงท่านมากเท่าไหร่ในพระคัมภีร์ แต่สิ่งที่แอดได้จดจำนักบุญคนนี้ได้แม่นเลยก็เพราะว่าการตายของพี่แกนะครับโหดมากครับที่จะมีอยู่หลายเวอร์ชั่นมากแต่ถ้าว่าเวอร์ชั่นที่ฮิตๆเนี่ยก็จะบอกว่าท่านนะครับได้ถูกถลกหนังออกทั้งเป็นครับโดยการกรีดเนื้อออกแล้วก็ค่อยๆกลับหนังออกมาให้กล้ามเนื้อที่ในตัวท่านเนี่ยมันได้ผุดโผล่ขึ้นมาปลิ้นฮะ ซึ่งในการประหารนะครับก็จะไม่ทำให้นักบุญคนนี้เนี่ยได้ตายไปภายในทีเดียวด้วยแต่จะทำให้ท่านเนี่ยร้องโอดโอยจนกว่าหนังของท่านนะครับจะถูกถกออกมาจากตัวหมดครับซึ่งเพื่อนๆลองคิดดูนะแต่แค่เวลาเรามีแผลเปิดแล้วแบบโดนลมเนี่ยมันยังแสบเลยแต่นักบุญผู้นี้นะครับท่านโดนถกออกมาทั้งตัวแบบนี้นะมันจะแสบซวงขนาดไหนซึ่งหลังจากที่หนังของท่านได้ถูกถลกออกมาหมดนะครับท่านก็ได้โดนบั่นหัวตายไปครับ ทำให้รูปภาพหรือว่ารูปปั้นต่างๆเวลาจะนำเสนอนักบุญคนนี้ตามโบสถ์นะเขาจะวาดให้ตัวท่านนะครับเป็นนักบุญเท่ๆเสร็จแล้วก็กระเตงผิวหนังของตัวเองออกมาด้วยหรือบางที่นะครับก็จะมีมีดแล่เนื้อออกมาโชว์ให้ท่านกำมือถือด้วยครับเนื่องด้วยว่าท่านได้ตายไปด้วยมีดแล่เนื้อนะแล้วชาวคริสต์นะครับก็เลยได้ยกย่องให้ท่านเนี่ยเป็นผู้อุปถัมภ์แห่งเครื่องหนังไปเลยส่วนอีกตำนานอื่นๆที่โหดน้อยกว่านะครับก็จะบอกว่านักบุญบาโทโลมิวเนี่ยท่านได้จบโดยการโดนตบให้สลบแล้วก็โดนจับไปโยนทะเลหรือบางที่ก็จะบอกว่าท่านนะครับโดนไฟเผาอะไรกันบ้างตัดหัวกันไปบ้างนั่นแหละคนต่อมาครับนักบุญเจมส์ผู้น้อยหรือว่านักบุญยากอบซึ่งอันนี้เนี่ยอย่าเพิ่งได้สับสนกับนักบุญเจมส์ที่ได้กล่าวมาข้างต้นว่าเขานะครับได้ถูกพูดถึงการตายคนในพระคัมภีร์นะคือมันคนละคนกันด้วยความที่ว่าชื่อเจมส์นะครับแต่ก่อนนะมันเป็นชื่อที่โหลมากเลยในยุคนั้นมั้งคนก็เลยแบบมีชื่อเจมส์เยอะเลยจนกระทั่งนักบุญคนนี้นะครับเขาต้องมีชื่อสร้อยว่าเจมส์ผู้น้อยเนี่ยแหละครับ แต่ไอ้ที่ซับซ้อนมากกว่าชื่อของท่านก็คือเรื่องราวการตายของนักบุญเจมส์เนี่ยแหละที่มันก็มีเยอะเกินครับเพราะคนก็ไม่แน่ใจนะครับไอ้เจมส์ที่ตายไปเพราะพระคริสต์เนี่ยมันเป็นเจมส์ไหนกันแน่ มันก็เลยได้มีบันทึกหลากหลายมากเลยครับตั้งแต่เขาโดนเอาไปตรึงกางเขนแบบพระเยซูถูกจับมัดนะครับแล้วก็มาบิดบิดไอ้กระดูกเนี่ยได้ป้อแตกกันตายไปเลยหรือว่าเอาโดนหินกับตะบองทุบตายครับถ้าไม่เวลาเราไปเห็นรูปปั้นของนักบุญท่านนี้ในโบสถ์เนี่ยท่านก็จะมาคู่กับไม้ตะบองเสมอครับแม่ช่างสื่อได้ตรงมากเลยและคนต่อมานะฮะที่แอดจะขอเล่าเป็นคู่ก็แล้วกันเพราะว่าคนนี้นะครับเขาเป็นพี่น้องกันครับนั่นก็คือนักบุญแอนดรูแล้วก็นักบุญปีเตอร์ตามลำดับโดยนักบุญปีเตอร์นะครับหรือว่าอัครทูตเปโตรนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในหัวหน้าแก๊งของอเวนเจอร์12 สาวกผู้สนิทที่สุดของพระเยซูเลยนะครับ เพราะว่ากันว่าท่านคือหนึ่งในนักบุญที่พระเยซูทรงรักและทรงไว้ใจมากครับจนถึงขนาดแต่งตั้งให้ท่านเนี่ยได้เป็นองค์สันตะปาปาคนแรกของอาณาจักรวาติกันหลังจากที่พระเยซูได้จากไปนะครับซึ่งการที่คนเขาเชื่อแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันจะมีข้อความหนึ่งในพระคัมภีร์นะครับที่พระเยซูได้บอกกับนักบุญปีเตอร์เป็นการส่วนตัวว่าเราได้มอบกุญแจแห่งฟ้าสวรรค์เอาไว้ให้กับท่านถ้าหากท่านจะเปิดให้กับใครคนคนนั้นก็จะมีสิทธิ์ขึ้นสวรรค์ได้แต่ถ้าหากท่านไม่อยากให้คนคนนั้นได้ขึ้นสวรรค์ท่านก็เอากุญแจนี่ล็อกประตูสวรรค์ซะชาวคาทอลิกนะครับก็เลยได้ตีความว่านี่แหละนี่แหละมันคือสิ่งที่พระเยซูได้เล็งไว้ว่าคนนี้เนี่ยมันจะเป็นคนที่มาทำหน้าที่ต่อจากพระเยซูครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมนักบุญคนนี้นะครับถึงได้มีแบบยศสูงศักดิ์อะไรจนเป็นพระสันตะปาปาคนแรกครับ ทั้งๆที่ว่าแต่ดั้งเดิมทีนะครับ นักบุญปีเตอร์หรือว่าเปโตรนี้เนี่ยก็ได้เติบโตมาเป็นแค่ชาวประมงธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเองไม่ได้รับการศึกษาอะไรมากมายเลยครับแต่ทว่าเรื่องราวของท่านในตอนที่ท่านได้มาพบกับพระเยซูเนี่ยพระเยซูก็เหมือนกับมีตาคมครับเห็นว่าไอคนนี้เนี่ยมันหน่วยก้านดีมีความนอบน้อมถ่อมตนแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อพระเยซูมาก พระองค์นะครับก็เลยได้เปิดรับสมัครนักบุญปีเตอร์เข้ามาใน the gang เลยเสร็จแล้วก็สำแดงปาฏิหาริย์ต่างๆมากมายให้นักบุญปีเตอร์ดูนะครับอย่างเช่นการที่พระเยซูเนี่ยจะทรงฟื้นคนที่ตายขึ้นมาครับหรือว่าการที่พระเยซูเนี่ยได้ทรงเดินบนน้ำแล้วปีเตอร์คนนี้แหละครับก็เป็นคนเดียวที่ซื่อแล้วก็ยอมเดินบนน้ำไปหาพระองค์ครับซึ่งก็แบบก้าวเหยียบบนน้ำด้วยเลยทำให้เขาเนี่ยเหมือนกับได้ประสบอภินิหารที่แบบใกล้เคียงที่สุดกับพระเยซูละ แต่ถึงขนาดนั้นก็ตามนะครับปีเตอร์เองก็ไม่ใช่คนที่ perfect อะไรทุกอย่างหรอกครับคือว่ากันว่าลึกๆแล้วนะครับนักบุญปีเตอร์เนี่ยท่านเป็นคนที่แบบล่กลักแล้วก็ขี้กลัวหัวร้อนง่ายครับสังเกตได้จากเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะครับที่จะมีคนมาจับพระเยซูไปตรึงกางเขนเนี่ยนักบุญปีเตอร์นะครับก็เป็นคนแรกเลยที่ไปกระโดดชักดาบแล้วก็ลำควงไปชุบตัดหูหนึ่งของทหารที่จะมาลักพาตัวพระเยซูไปครับจนกระทั่งทำให้พระเยซูแบบช้าก่อนอานนท์อย่าเพิ่งทำอะไรแบบนี้แต่กลับกันนะครับในตอนที่พระเยซูจะได้โดนจับได้และโดนคดีอยู่เนี่ยปีเตอร์นะครับกลับทำตัวเป็นไม่รู้จักองค์พระเยซูครับด้วยเหตุที่ว่าปีเตอร์เนี่ยเขากลัวว่าถ้าเขายอมรับว่าเขารู้จักพระเยซูแล้วเขาจะโดนลากไปลงโทษด้วยครับจนทำให้พระเยซูนะครับต้องตายอยู่คนเดียวบนไม้กางเขนครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งในตราบาปที่ติดอยู่ในใจของนักบุญปีเตอร์มาตลอดเวลาเลยนะกระทั่งว่าหลายสิบปีต่อมาครับท่านถึงจะได้มีโอกาสแก้ตัวใหม่ที่ตอนนั้นนะครับปีเตอร์นี้เนี่ยก็ได้เป็นโป๊ปอยู่ที่กรุงโรมแล้วครับซึ่งช่วงที่ท่านได้เป็นโป๊ปอยู่เนี่ยมันก็ได้เกิดเหตุวิบัติขึ้นที่กรุงโรมครับก็คือมีไฟไหม้ขึ้นแล้วคนก็ตายหาตายเหวกันถึง2 ใน 3ของกรุงโรมเลยนะครับที่เมื่อเหตุการณ์ไฟมันได้ดับลงเนี่ยทางการบ้านเมืองเขาก็ต้องหาคนต้นเพลิงใช่ไหมแล้วก็ดันซวยครับด้วยความที่ว่าจักรพรรดิโรมันในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นจักรพรรดิเนโรผู้โหดสลัดฮะแล้วก็มีความเกลียดคริสเตียนมากด้วยเนื่องจากว่าคริสเตียนในยุคนั้นนะครับมันจะเป็นเหมือนกับ ศาสนาก้างขวางคอ คือพอโรมันก็บอกให้ไหว้เทพจงเทพเจ้านี่เลยปุ๊บนะครับพวกคนที่นับถือศาสนาคิดไม่เอาไม่เอาเอาข้ามีพระเจ้าองค์เดียวของข้าเลยแบบนี้แหละครับเนโรก็เลยแบบเหม็นขี้หน้าตั้งแต่นั้นมาพอเกิดเรื่องไฟไหม้แบบนี้ขึ้นมาก็ต้องคิดว่านี่แหละมันต้องเป็นไอ้พวกศาสนาคริสต์นี่แน่ที่มันแบบไม่ถูกใจศาสนาโรมันแล้วก็มาวางแผนเผาเมืองโรมนั่นแหละครับองค์จักรพรรดินะครับก็เลยได้สั่งให้ไปจับหัวโจกมาเลยนั่นก็คือตัวของนักบุญปีเตอร์ที่เป็น the Pope อยู่ในตอนนั้นนะครับเอามาประหารเลยครับคือเอ็งอยากจะเป็นแบบพระเยซูมากใช่ไหมมาเดี๋ยวข้าจะจัดให้เอ็งเป็น Jesus number 2เลยโดยการเอาเอ็งเนี่ยไปตรึงบนกางเขนซึ่งปีเตอร์ไม่ได้ยินว่าโดนตรึงกางเขนในตอนนั้นนะครับเขาก็ยอมรับชะตากรรมของตัวเองครับแต่ก็แบบไม่อยากจะตายแบบพระเยซูไงเพราะว่าเขาเชื่อว่าพระเยซูนะครับเป็นคนที่สูงศักดิ์ถ้าหากจะโดนตรึงแบบพระเยซูเนี่ยมันจะไม่เหมาะสมครับ นักบุญปีเตอร์นะครับก็เลยขอให้ตัวเองเนี่ยถูกตรึงให้ตายโดยการกลับหัวลงครับ ซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องอะไรที่ทรมานมากกว่าเดิมอีกนะเพราะการที่เลือดเรามันไปเลี้ยงหัวตลอดเวลานะครับก็จะทำให้บางคนนี้เนี่ยไม่สามารถสลบไปได้เลยครับทำให้เขาได้ต้องตื่นแล้วก็รับความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลาแต่นั่นแหละครับนักบุญปีเตอร์ก็ได้รับเคราะห์รับกรรมนี้ไปแล้วก็โดนตรึงกางเขนกับหัวจนกระทั่งขาดใจตายไปนะครับคนต่อมาฮะ นักบุญแอนดรูหรือว่าอัครทูตแอนดรูนะครับ นักบุญคนนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งในคนสำคัญที่ว่ากันว่าใกล้ชิดกับพระเยซูมากเช่นกันครับแต่ว่าเรื่องราวของท่านเนี่ยกลับไม่ค่อยได้รับการบันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์เท่าไหร่รู้แต่เพียงแค่ว่านักบุญแอนดรูผู้นี้นะครับท่านเป็นน้องชายของนักบุญปีเตอร์ที่แอดเพิ่งได้เล่าไปเมื่อกี้นะครับซึ่งเขาก็ตีความกันว่าด้วยความที่เป็นน้องชายเนี่ยทางพระคัมภีร์ก็เลยให้ความสำคัญกับพี่ชายมากกว่าก็เลยแบบให้เกียรติไม่ค่อยได้เขียนเรื่องน้องอะไรไป โดยเรื่องราวการตายของท่านนะครับก็โหดสลัดไม่แพ้กับพี่ชายเลยครับคือตามตำนานกล่าวว่าบั้นปลายของนักบุญแอนดรูนะครับท่านก็ได้เดินทางไปยังเมืองพาทรัสของประเทศกรีซในปัจจุบันเนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็ได้ไปเผยแพร่ศาสนาที่นั่นจนโดนคนเขาหมั่นไส้ครับแล้วก็เช่นเคยเอ็งมาเทศสอนศาสนาคริสต์อะไรแบบนี้อยากเป็นแบบพระเยนักใช่ไหมก็เลยจับเขาตรึงกางเขนแบบพระเยซูอีกแล้วครับแต่ถ้าว่า นักบุญแอนดรูท่านนะครับท่านก็กลัวเช่นเคยเหมือนกับพี่ชายเลยคือกลัวว่าภาพการตายของแอนดรูเนี่ยมันจะเหมือนกับพระเยซูมากเกินไปมันจะไม่ได้มันจะดูไม่เหมาะสมท่านก็เลยได้ขอให้คนในที่นั้นนะครับตรึงกางเขนท่านแบบแปลกๆครับซึ่งผู้คนก็ได้ไอเดียว่าโอเคงั้นถ้ากางเขนมันเป็นแนวตรงๆของขวางใช่ไหมก็มาตรึงนักบุญแอนดรูแบบแนวไขว้ๆกันแล้วกันก็เลยทำให้กางเขนของนักบุญแอนดรูนะครับมันอยู่ในรูปแบบของตัว X นั่นเอง ที่ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งในการตรึงกางเขนของนักบุญคนนี้นะครับเขาจะไม่ได้ถูกนำเอาตะปูมาตอกเหมือนกับพระเยซูครับแต่ทว่าจะเป็นการถูกเอาเชือกมัดแทนมัดอยู่บนไม้กางเขนแล้วก็ปล่อยให้แห้งตายตรงนั้นนั่นแหละที่ว่ากันว่ามันก็ต้องใช้เวลากว่า3วันเลยนะครับก่อนที่ท่านเนี่ยจะได้ตายไปแต่ทว่าในระหว่างที่ท่านกำลังโดนมัดอยู่บนไม้กางเขนนะครับท่านก็ไม่เคยจะหยุดปากจากการสอนเทศศาสนาเลยครับ ก็ได้บ่นแล้วก็ร้องอธิษฐานต่อพระเจ้าต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งไอ้สัญลักษณ์ X ของนักบุญแอนดรูนะครับเอาจริงๆเพื่อนๆก็อาจจะเคยเห็นมาแล้วในหลายที่นั่นแหละ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นธงของประเทศอังกฤษครับไอ้ตัวที่มันเป็น X ไขว้อยู่ข้างหลังนั่นแหละ มันก็มาจากไม้กางเขนของนักบุญท่านนี้เนี่ยแหละครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆนะ ส่วนคนต่อมาในรูปภาพของพระกยาหารนะครับ เราก็จะเห็นเป็นชายดำๆที่ได้นั่งอยู่ ซึ่งคนนี้แอดจะขอข้ามนะ เพราะว่าเขานะครับได้ถูกเขี่ยออกจากการเป็นอัครสาวกของพระเยซูครับ นั่นก็คือยูดาสผู้ทรยศพระเยซูนั่นเองจนทำให้พระเยซูต้องไปจบชีวิตบนไม้กางเขนนะครับ ซึ่งเรื่องของยูดาสนี่เนี่ยถ้าแอดจะเล่าจริงๆนะครับคงต้องเป็นคลิปหนึ่งเลยแหละเพราะมันจะยาวมากแต่เอาจริง ๆ ไม่เล่าดีกว่าเพราะว่าเรื่องมัน dark หักมุมแบบคนที่เป็นคริสเตียนอาจจะรับไม่ได้จนต้องมาดราม่าก็ได้ งั้นข้าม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 มาที่คนต่อมากันเลยครับ กับหนึ่งในคนที่หน้าหวานที่สุดในรูปจนกระทั่งหนังหรือนิยายบางเรื่องนะครับเขาเอาไปตีความว่าเป็นเมียลับๆของพระเยซูนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับนั่นมันเป็นแค่นิยาย เอาเป็นว่าพ่อนักบุญหน้าหวานผู้นี้นะครับมีชื่อว่านักบุญจรฮะหรือว่ายอนเดอะอัครทูตผู้ที่เป็นมักเน่แห่งวงเดอะ12 สาวกนะครับซึ่งเรื่องราวการตายของท่านนะครับมันจะเป็นสิ่งที่เคยถกเถียงกันมามากเลยขณะที่สาวกเขาเชื่อว่ายอนนะครับอาจจะไม่ตายอาจจะเป็นอมตะก็ได้ เพราะมันจะมีเรื่องเล่าอยู่ตอนหนึ่งในพระคัมภีร์นะครับในขณะที่พระเยซูเนี่ยกำลังกินข้าวอยู่กับสาวกคนอื่นๆครับและพระองค์ก็แบบทำนายเรื่องนู้นเรื่องนี้ฟังเล่าตามแบบฉบับของพระองค์เนี่ยแหละหลังจากนั้นนะครับมันก็มีนักบุญคนหนึ่งฮะอยากรู้เรื่องราวของนักบุญจอห์นเดอะมักเน่แห่งวงขึ้นมาว่าเขาเนี่ยจะตายยังไงเลยก็เลยถามพระเยซูไปบอกพระเยซูช่วยทำนายเรื่องการตายของนักบุญจอห์นให้หน่อยนะแต่ถ้าว่าคำตอบที่ได้ออกมาจากพระเยซูนะครับมันก็จะประมาณว่ามันไม่ใช่ธุระอะไรของพวกท่านหรือว่าพระองค์ไม่มีเผือกร้อนๆอะไรให้กินเนี่ยแหละ ทำให้เหล่าสาวกทั้งหลายแหล่นะครับเขาอึ้งไปเลยว่าทำไมพระเยซูถึงตอบแบบนี้ทำไมเก็บเรื่องราวการตายของนักบุญจอห์นเป็นความลับ จนกระทั่งเอาไปซุบซิบนินทากันนะครับว่าดูเอ๊ะอาจจะเป็นไปได้ว่าพระองค์เนี่ยจะมีแผนทำให้นักบุญจอห์นผู้นี้เนี่ยไม่ตายแล้วก็เป็นอมตะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนักบุญจอห์นผู้นี้ท่านก็ตายอยู่ดีฮะเพียงแต่ว่าการตายของท่านเนี่ยจะเป็นแบบปกติกว่ารุ่นพี่คนอื่นๆในวงทั่วไปครับคือแก่ตายว่างั้นเถอะโดยช่วงชีวิตสุดท้ายของนักบุญจอห์นเนี่ยนะครับก็ว่ากันว่าท่านนะฮะ ได้ถูกเนรเทศไปยังเกาะอันห่างไกลแห่งหนึ่งของประเทศกรีซครับที่มีชื่อว่าเกาะแพทมอสซึ่งที่นั่นเองเนี่ยว่ากันว่านักบุญจอห์นนะครับท่านก็ได้มีนิมิตเขียนถึงเรื่องราววันสิ้นโลกหรือว่าจตุอาชาม้าประหลาดที่มันจะนำความชิบหายมาสู่มนุษย์โลกเอาไว้ได้นะครับก่อนที่ท่านเนี่ยจะได้แก่ตัวแล้วก็จากตายไปซึ่งถ้าใครอยากฟังเรื่องม้าสี่ตัวแห่งความวิบัตินี้นะครับแอดก็ได้มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วเด้อเอาเป็นว่ามาดูกันกับคนต่อมากันเลยดีกว่าที่ก็จะเป็นกลุ่มคนที่นั่งอยู่ทางโต๊ะฝั่งขวาของพระเยซูนะครับกับคนแรกครับนักบุญโทมัส ซึ่งในภาพวาดพระกายอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูนะครับนักบุญคนนี้เนี่ยจะถูกวาดภาพเอาไว้ทำท่าเหมือนกับชี้นิ้วขึ้นไปด้านบนนะครับ ที่เอาจริงๆไอ้ท่าการชี้นิ้วเนี่ยมันก็มีเรื่องเล่านะกล่าวคือนักบุญโทมัสนะครับท่านก็เป็นนักบุญที่เป็นเจ้าหนูจำไม่แห่งเดอะแก๊งนะคือมีอะไรเนี่ยสงสัยไปหมดทุกเรื่องเลยบ่ได้เฮ็ดคือจะบ่ได้เชื่อแม้กระทั่งว่าครั้งหนึ่งที่พระเยซูได้ตายไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็มีคนมาบอกว่าโอ้พระเยซูฟื้นแล้วพระเยซูฟื้นแล้วแต่โทมัสนะครับก็บอกฮึข้าไม่เชื่อแล้วก็ได้ลั่นวาจาเลยว่าถ้าหากข้าไม่ได้เอานิ้วของข้าเนี่ย ไปแหย่ที่รูตะปูที่มันตอกที่นิ้วของพระเยซูหรือว่าแหย่ที่สีข้างที่โดนหอกทิ่มเนี่ยข้าจะไม่มีทางเชื่อเด็ดขาดแต่ว่าพระองค์ได้ฟื้นขึ้นมาจากความตายครับนั่นแหละครับก็เลยทำให้พระเยซูนะครับได้มาปรากฏตัวพางขึ้นกับนักบุญโทมัสได้เห็นเลยครับแล้วก็บอกว่าอ่ะอยากจะจิ้มสีข้างข้าจะเอาจิ้มสิจิ้มสิจิ้มสิโทมัสนะครับก็เลยได้ใช้นิ้วของเขาเนี่ยแหย่ลงไปที่สีข้างของพระเยซูเลยแล้วก็เชื่อครับดังนั้นเวลาคนเขาจะวาดรูปภาพโทมัสเนี่ยมันก็จะเป็นรูปภาพของแบบคนที่มีนิ้วหนึ่งชี้อยู่ ซึ่งเรื่องราวของนักบุญโทมัสนะครับในเวลาต่อๆมาเนี่ยก็ถูกเอามาเล่าแล้วก็เอามาสอนกันให้ผู้เชื่อในศาสนาเนี่ยได้เชื่อทั้งๆที่ไม่ต้องมองเห็นครับคืออย่าให้เป็นแบบโทมัสที่ต้องเห็นก่อนถึงจะเชื่อว่างั้นเถอะส่วนชีวิตหลังจากนั้นนะครับก็ว่ากันว่าท่านนักบุญโทมัสเนี่ยได้ทำอาชีพการเป็นนักบุญที่แบบแหมถ้าเป็นงานก็คือน่าอิจฉามากที่สุดนะครับคือได้ไปเผยแพร่ศาสนาในหลากหลายที่ทั่วโลกเลยครับ Work and Travel ว่างั้นไม่ว่าจะทั้งในเปอร์เซียขึ้นเหนือไปจีนลงใต้ยังอินเดียที่ก็ว่ากันว่าอินเดียนั่นแหละครับคือหลุมฝังศพครั้งสุดท้ายของนักบุญเพราะว่าในเวลาต่อมานะครับนักบุญโทมัสเนี่ยท่านก็เหมือนไปทำอะไรไม่ถูกใจคนอินเดียเข้านะก็เลยโดนคนอินเดียเนี่ยเอาหอกลุมจิ้มจนตายเลยนั่นแหละครับท่านก็เลยได้กลายเป็นองค์อุปถัมภ์แห่งคริสเตียนณอินเดียไปซะงั้นนะฮะและคนถัดมาครับคนที่ได้นั่งอยู่ข้างหน้านักบุญโทมัสก็คือนักบุญเจมส์หรือว่ายากอบผู้ใหญ่นะครับที่แอดได้เล่าไปตอนแรกแล้วว่าเป็นคนที่ได้ตายไปโดยกษัตริย์เฮโรดโหดสลัดโดยการเอาดาบเนี่ยมาบะช่อที่หัวนะครับดังนั้น next นักบุญฟิลิปครับหนึ่งในนักบุญผู้ใสซื่อและได้ถูกกล่าวขานมากถึงคนหนึ่งในพระคัมภีร์เลย คือมันจะมีข้อสันนิษฐานกันนะครับว่านักบุญคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับเลขาส่วนตัวของพระเยซูก็ได้เพราะว่ามันจะมีเรื่องราวตอนหนึ่งในพระคัมภีร์นะครับที่ชาวกรีกเนี่ยได้มาหาพระเยซูจะมาติดต่อฮะแต่ว่าก็ต้องมาผ่านทางนักบุญฟิลิปก่อนเหมือนกับว่าพระเยซูเป็นแบบผู้บริหารบริษัทต้องมีเลขามาติดต่ออะไรว่างั้นแต่บางที่นะครับก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าฟิลิปแกเนี่ยสามารถพูดภาษากรีกอะไรได้คล่องไง ซึ่งการที่จะไปหาพระเยซูทงโทนก็จะคุยไม่รู้เรื่องใช่ไหมก็เลยไปเรียกให้ฟิลิปนี่แหละมาช่วยเป็นล่ามแปลภาษาให้ครับนอกจากนั้นเองก็ยังมีเรื่องหนึ่งที่พระเยซูได้ทดลองความเชื่อของนักบุญคนนี้นะครับคือเป็นตอนที่พระเยซูท่านเนี่ยได้โชว์ power ในการแจกขนมปังก้อนเดียวให้มันได้มาพอเพียงกับจำนวนคนกว่าหลากหลายพันที่ได้มาฟังพระเยซูเทศนาเลยนะครับ เอาเป็นว่านั่นแหละครับก็คือบทบาทหลักๆที่ก็ได้มีเขียนอยู่หลากหลายของนักบุญคนนี้ในพระคัมภีร์เลยแต่แม้ว่าเรื่องราวของนักบุญฟิลิปนี้นะครับจะถูกเขียนไว้ในพระคัมภีร์เยอะขนาดไหนก็ตามนะครับทว่าการตายของท่านเนี่ยมันกลับไม่ใช่อย่างนั้นครับเพราะมันจะมีการถกเถียงอย่างมากว่าท่านนี้เนี่ยได้ตายอย่างไรอาจจะโดนตัดหัวตายโดนหินขว้างตายหรือเปล่าแต่ที่ยอมรับมากที่สุดนะครับก็คือนักบุญฟิลิปเนี่ยได้โดนตรึงกางเขนตายแบบพระเยซูครับโดยการถูกเอาแขนสองแขนเนี่ยมัดไว้กับท่อนสูงนะครับหลังจากนั้นก็ยกขึ้นไปชูช่อยแห้งตายบนอากาศนั่นเอง คนต่อมาครับนักบุญแมทธิวหรือว่าอัครสาวกมัทธิวนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกกล่าวเอาไว้อย่างน้อยมากในพระคัมภีร์เลยคือได้กล่าวเพียงแค่7ครั้งเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเป็น7ครั้งที่เด็ดๆแล้วก็ได้ให้ข้อคิดอะไรกับผู้คนเอาไว้มากโดยก็ว่ากันว่าแต่เดิมทีนะครับนักบุญแมทธิวนี้เนี่ยก็จะเป็นชาวยิวที่ถูกชาวยิวรังเกียจมากเนื่องจากว่านักบุญแมทธิวนะครับแกเป็นชาวยิวที่ไปทำหน้าที่เก็บภาษีกับจักรพรรดิโรมันนะครับนั่นแหละครับคนยิวด้วยกันเองก็เลยมองว่าเอ้ยนี่มันเป็นพวกขายชาตินี่หว่าพวกกินเลือดกินเนื้อคนชาติเดียวกันเป็นคนยิวทำไมต้องไปเก็บภาษีคนโรมันด้วยทำให้ในเวลานั้นแมทธิวกับคนเก็บภาษีอื่นๆนะครับก็จะถูกมองว่าเป็นหมาหัวเน่าแห่งประชาชีครับไปไหนเขาก็จะด่าทอกันจนกระทั่งแมทธิวได้มาเจอกับพระเยซูเนี่ยแหละที่เพียงแค่แมทธิวสบตากับพระเยซูปุ๊บนะครับเขาก็รู้ได้ว่าเอ๊ะชายคนนี้จะต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆเลยและก็ทันทีที่เขาคิดอย่างนั้นเองนะครับพระเยซูก็ได้ย่างเต้าเต้าเต้าเข้ามาหาแมทธิวครับแล้วก็บอกว่าอยากจะมาเดบิวต์กับวงการสาวกข้าไหมล่ะซึ่งแมทธิวก็แบบทิ้งงานแล้วก็เดินไปเดบิวต์กับพระองค์เลยนะครับกลายเป็นหนึ่งใน The 12อัครสาวกของพระเยซูแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้าเราฟังผ่านๆแล้วมันอาจจะดูแบบงี่เง่าไม่มีเหตุผลใช่ไหมแบบก็เขาจะเป็นสาวกพระเยซูได้ยังไงแต่ว่ามันมีนัยแฝงอยู่นะครับก็คือพระศาสนาเนี่ยต้องการสอนแล้วว่าศาสนานะครับได้เปิดรับคนทุกชาติทุกพันธุ์ฮะแม้ว่าจะเป็นคนที่ถูกมองว่าเป็นพวกนอกคอกนอกรีดก็ตามคือด้วยความที่ว่าแมทธิวนะครับเขาได้ทำอาชีพเป็นคนขูดเลือดขูดเนื้อจากประชาชาติยิวไงแต่ถ้าหากเขาเป็นคนที่กลับใจมาใหม่แล้วก็หันมาจะเป็นคนดีนะครับศาสนาก็พร้อมที่จะรับเอาคนที่เปิดใจนี้นะมาไว้ในอ้อมอกเสมอฮะ นอกจากนั้นนะครับในเวลาต่อมาเนี่ยนักบุญแมทธิวผู้นี้นะครับก็ได้เป็นหนึ่งในผู้ประพันธ์หนังสือ4เล่มที่เป็นคัมภีร์หลักๆของไบเบิลใหม่ด้วยนะครับดังนั้นเราคงพอจะเห็นได้นะครับว่านักบุญแมทธิวเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆแต่ว่าเรื่องการตายของท่านเนี่ยนะครับมันก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับคือมันเป็นปริศนาครับบางที่เนี่ยก็บันทึกว่าท่านนะครับได้โดนเอามีดจ้วงตายหรือว่าโดนตรึงกางเขนตายหรือว่าโดนเอาหินขว้างตายบ้างที่อันนี้นักประวัติศาสตร์ก็ยังได้ถกเถียงกันอยู่แต่ที่แน่ๆก็คือจบไม่สวยแน่นอนครับ แต่กระนั้นก็ตามมันก็ยังไม่ลึกลับเท่ากับเรื่องราวของคนต่อมานะครับที่ก็อยู่ก่อนท้ายๆหัวโต๊ะนั่นแหละที่แค่ทั้งชื่อกับที่มานะครับแอดก็พยายามคิดหนักมากครับว่าจะอธิบายเรื่องราวของเขาว่ายังไงเพราะมันซับซ้อนมาก คือแม้กระทั่งนักโบราณคดีนะครับก็ยังไม่แน่ใจเลยว่านักบุญคนนี้เป็นใครครับ นักบุญจูดหรือว่าอัครทูตยูดาห์ที่เป็นคนละคนกับยูดาสที่ทรยศพระเยซูนะครับแต่นอกจากไอ้ชื่อที่มันเรียกให้ไปสับสนกับคนที่ทรยศพระเยซูนะครับชื่อของท่านเนี่ยก็ยังมีอีกหลากหลายอย่างมากครับอย่างเช่นนักบุญจูดแห่งเจมส์นักบุญจูดาสจูดาสแทดเดียสแทดเดียสเฉยๆหรือว่าแลดเดียสนะครับซึ่งเป็นยังไงเริ่มงงกันหรือยัง และไอ้ความที่ชื่อมันเยอะขนาดนี้เนี่ยนะครับคนเขาก็เลยสงสัยว่าสรุปแล้วคนคนนี้เขาเป็นใครกันไอ้คนที่เขียนว่ายูดายูดาในพระคัมภีร์เนี่ยไม่ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าคือมีการตีความไปว่าคนนี้นะครับอาจจะเป็นหนึ่งในน้องชายของพระเยซูด้วยหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่ชัวร์นะครับเอาเป็นว่าด้วยความที่ประวัติของเขามันไม่แน่นอนอย่างนี้นี่เองว่าเขาเป็นใครนะครับคนก็เลยแบบจะ tracking ติดตามหาไม่ได้ครับว่านักบุญคนนี้เนี่ยเขาได้ตายยังไง แต่ส่วนใหญ่นะครับก็จะบอกว่าเขาได้ตายโดยการถูกเอาขวานบั่นซะยับครับดังนั้นเวลาเราไปเห็นรูปปั้นของนักบุญคนนี้ตามโบสถ์อะไรทีไรนะครับท่านก็จะมาคู่กับขวานเท่ๆตลอดครับซึ่งไม่ใช่อาวุธของท่านนะแต่เป็นอาวุธที่มาสังหารท่านนั่นเอง โดยว่ากันว่าในวันตายของท่านนะครับท่านก็ได้ตายใกล้ๆกับนักบุญอีกคนหนึ่งที่ก็แหมในรูปภาพพระกยาหารมือสุดท้ายก็วาดเอาไว้ใกล้กันเสียเหลือเกินนั่นคือคนสุดท้ายที่นั่งอยู่ปลายโต๊ะอาหารฝั่งขวานะครับเป็นนักบุญผู้ที่ลึกลับที่สุดที่ถึงแม้กระทั่งคนที่เป็นคริสเตียนเองบางครั้งจะยังไม่คุ้นชื่อหรือว่ามีเขาคนนี้อยู่ด้วยเลยนั่นก็คือนักบุญไซมอนผู้คลั่งไคล้หรือว่าซีโมนเซโลเทฮะที่คำว่าคลั่งไคล้นี้เนี่ยคนเขาก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันหมายถึงคลั่งไคล้อะไรด้วยความที่ว่าประวัติของท่านเนี่ยมันได้ถูกจารึกลงบนไบเบิลเนี่ยน้อยมากเลยจนบางทีนะครับเขาว่ากันว่าไอ้คำว่าคลั่งไคล้ของเขาเนี่ยอาจจะหมายถึงคลั่งไคล้ในศาสนาหรือว่าการที่นักบุญคนนี้เนี่ยเป็นคนคลั่งไคล้ในการเรียนรู้อะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าสิ่งที่ทำให้แอดสามารถจำชื่อนักบุญคนนี้ได้นะครับก็เพราะว่าการตายของท่านอีกแล้วฮะที่ก็โหดสลัดไม่แพ้กับนักบุญบาโทโลมิวคนที่โดนถลกหนังไปคนแรกเลยคือว่ากันว่าในตอนที่ท่านได้โดนจับได้นะครับท่านก็โดนไปทรมานโดยการใช้ไม้2อันนะครับจับกดบีบตัวเข้าหน้าหลังให้แบบหายใจไม่ออกก่อนที่จะมัดเอาไม้กันนะฮะไว้แน่นๆเลยแล้วเพชฌฆาตนะครับเขาก็จะนำเลื่อยอันใหญ่ๆครับลงมาผ่าจากข้างบนไม้นี่เนี่ยเลื่อยเลื่อยเลื่อยลงไปจนกระทั่งสุดท้ายผ่าตัวนักบุญแยกเป็น2ซี่ครับโหดมาก หรือบ้างก็ว่าท่านนะครับจะได้โดนจับแขวนห้อยหัวครับแบบแหกแข้งแหกขาเลยในลักษณะที่หัวทิ่มนะครับเสร็จแล้วเพชฌฆาตเนี่ยก็จะนำเลื่อยใหญ่ๆแล้วครับมาปาดเอานักบุญคนนี้นะครับจากรูดากยันดงกระบาลแยกเป็น2ท่อนเลยก็เลยทำให้เวลาเราเห็นรูปปั้นหรือว่ารูปวาดของท่านในโบสถ์นะครับท่านก็จะมากับแบบเลื่อยอันใหญ่ๆอันนึงเลยทีเดียวซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากฟังเรื่องราวแปลกๆอะไรอีกในพระคัมภีร์เนี่ยก็สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่แอดแปะไว้ให้ด้วยหรือว่าถ้าหากอยากฟังเรื่องนั้นก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย